ขอลุ้นฟรีหน่อยเพื่อน ได้ลุ้นก็ยังดีนะ เออหุยสวย อืมหุยอันนี้สวยจัดเลย เอต่อครับช็อตนี้ อุ้ยไหลยาว คูณเท่าไหร่อ่ะ ต่ออีกครับ อือหือช็อตนี้สวยช็อตนี้สวย โอ้ยสวยจัดช็อตนี้ไหลต่อไหม ต่อครับช็อตนี้ เออ Q ครับ สวย A A ลงมา อือหือไหลยาว หน้า A โอ้โห ถ้า A เข้าต่อนะ สวยจัดเลยอะ เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bubble นะฮะ วันนี้ผมมากับเกม Subway Runner นะครับ เป็นเกมของค่าย AMB Slot อีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ เอาวันนี้ผมก็มากับทุน ห้าร้อย บาทนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกัน bet ละ ห้าบาทก่อนแล้วกัน ถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มเลยครับ กดธรรมดาก่อนครับ ไป เดี๋ยวผมเพิ่มเทอร์โบก่อน โอเค หู scatter สองตัว ไปครับ อืม สวยหุย scatter เข้าสองตัว ไปต่อครับ ขอไหลหน่อยเพื่อน วันนี้ขอไหลหน่อย โอเค A ต่อครับ จังหวะนี้ ไปครับ ไปครับ A ครับ สิบครับ สิบไม่มา auto เลยแล้วกัน สิบครั้งครับ ลุย เออ ขอไหลยาวๆหน่อยเพื่อน อือหือ ต่อครับ อีกสิบครั้งครับ โอ้เมื่อกี้หน้าสิบสวยมากเลย อือหือ มาละ เออ ต่อ สวย A เข้า อือหือ A ไม่ลง ไปครับ อีกสิบครั้งครับ ยาวๆฮะ วันนี้โอ้ยสวย อืม วายเข้าครับ โอ้โห เออ อืม ไหลยาวๆครับช็อตนี้ อือหือ อุ้ย สวยจัดช็อตนี้ ไปครับ สิบ ถ้าสิบลงกลางเมื่อกี้ได้นะเนี่ย ต่อฮะ อีกสิบครั้งครับ ขอ scatter เข้าสักรอบไป ขอสวยๆสักรอบ พอเลย อือหือ วายเข้าช็อตนี้ อืม ลงมาอีก อือหือ ไม่ ไม่ลงนะ อือหือ สวย ไปครับ อีกสิบครั้งครับ ลุย อืม ขอ scatter เข้าหน่อยเพื่อน โอ้โห อืม สวย ไหลต่อ ไม่ไหลฮะ ไป ไปครับ อีกสองครั้งครับ อื้อหือ ขอไหลแบบหนักๆได้ไหม แบบเน้นๆอ่ะ ขอทุนคืนก่อนได้ไหม ยี่สิบครั้งไป ลุย อุ้ย สวยจัด โอ้โห scatter มาสองตัวแต่ไม่เข้า สิบต่อ สิบไม่ต่อ ไปครับ รัวๆครับ scatter มาล่อใจเราอีกแล้ว สองตัว มาสองตัวอีกแล้ว scatter ลงมา เมื่อกี้สามตัว คุณผู้ชม ไปครับ สวย scatter เข้ามาดิ เฮ้ย ไม่มา วายเข้าช็อตนี้ครับ ไหลยาวๆห้าคูณห้าแล้ว ไม่ต่อ ไปครับ สิบครั้ง ขอเข้า feature สักรอบมา ลงมาสักรอบมา feature เนี่ย อยากเห็นว่าเป็นยังไง อืม หมดแล้ว ไปครับ อีกสิบครั้ง อุ้ยสวยช็อตนี้ โอ้โห แต่มันไม่ไหลอะดิคุณผู้ชม เสียดาย หมดไวเกิน bet ห้าบาท อืม โอ้โห ถ้าหน้า A เข้าได้ต่อแล้วเนี่ย ต่อครับ สิบ สิบครั้ง ไป A ไหลช็อตนี้ J เข้า ขวดต่อครับ ยังไง พอ โอ้โห แค่นี้ อืม โอ้ scatter แม่งไม่ลงมาให้ผมเลยว่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไปครับ เราไม่ย่อท้ออยู่แล้ว อืม ขอไหลหน่อยเพื่อน A สวย เออ อุ้ย scatter โห มา เมื่อกี้มาสองตัวติดเลยนะ เข้าหน่อยเพื่อน เข้าหน่อยเพื่อน ผมจะลด bet แล้วนะ ผมจะลด bet แล้ว รู้สึกว่า อ่า อีกสักรอบอ่ะ bet ห้า ไปครับ คิวเข้าช็อตนี้ อืม ไหลต่อคิว สวย สิบลงมา โห สิบไม่ลง ขอ scatter หน่อยเพื่อนเนี่ย อืม สิบเข้าครับ สวย คูณสอง A ต่อครับ อือ ปิด เออ ไหลมา เออ คิวเข้าหน้า โอ้โห คิวไม่เข้า โอเค คิวมา ไม่มา ไปต่อครับ หมุนมือแล้วฮะ รอบนี้ อือหือ คิงไม่เข้า ขอ ขอลุ้นฟรีหน่อยเพื่อน ได้ลุ้นก็ยังดีนะ เออ หุย สวย อืม หุย อันนี้สวยจัดเลย เอต่อครับ ช็อตนี้ อุ้ย ไหลยาว คูณเท่าไหร่อ่ะ ต่ออีกครับ อื้อหือ ช็อตนี้สวย ช็อตนี้สวย ไปครับ ไปต่อ สับหลอก เปิดเทอร์โบ ปึ๊บ ลงมา ฟรี ฟีเจอร์ลงมา สิบต่อครับ อื้อหือ ขอแบบเมื่อกี้ได้ไหม เริ่มมีกำลังใจละ ไป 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 อื้อหือ ขอหน่อยเพื่อน อื้อหือ สวยครับ เอ ต่อ โอ้โห เอ ไม่ต่อ เดี๋ยวได้ อืม เฮ้ย free spin อยู่ไหนวะ ลงมา โอ้โห สามตัว ขออีกสักตัวไม่ได้เออ โอ้โห ถ้าเอ ถ้าคิงเข้าช่องนี้นะ ผมบอกเลยสวยจัด ไปครับ ต่อฮะ ไป ไป อืม เงียบเกิน โอเค สวย โอ้โห สวยจัดช็อตนี้ไหลต่อไหม ต่อครับ ช็อตนี้ เออ คิวครับ สวย เอ เอ ลงมา อื้อหือ ไหลยาว หน้า เอ โอ้โห ถ้า เอ เข้าต่อนะ สวยจัดเลยอะ นะครับ อืม หมู scatter ไม่เข้าเลยอะคุณผู้ชมวันนี้ ผมยอมเลยอะ เอาละครับคุณผู้ชม ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรรอชมกันได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ